ก็คือน้องภูมิจะเป็นคนที่แบบเอาเรื่องงานนะครับไปบอกกับแฟนว่าน้องคนนี้
เรา ไอ้ไม่ได้เดี๋ยวเราเอง
ขนาดเสื้อยังมีแขนแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ควงแขนไปกับเธอ
เสื้อไม่มีแขนนะมึงดูดิ
กลับบ้านก็ได้พี่ เพื่อนๆครับ
จดหมายอยู่นี่
น้ำปั่นยังมีเกล็ดแล้วเมื่อไหร่เธอจะเสร็จกับเราสักที
สวัสดีครับภูมิครับ
แพทริกครับ
บีมครับ
นั่นครับอันนี้ก็มาเดินดูร้านต่างๆนะครับ
และดูก่อนได้นะครับเชิญด้านในเลยนะครับ ข้างล่างร้อยเดียวเลยจ้ะ
ตรงนี้ก็ราคาร้อยหนึ่งนะครับตรงนี้
เอาแล้วทำไมต้องดูของผู้หญิงอ่ะซื้อให้ใคร
อ่ะ
ปกติไซส์เท่าไหร่
ปกติอุ้ย ไซส์ไซส์อะไรครับไซส์
คนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้ว
อ๋อ รองเท้าสี่สิบสามครับผมสี่สิบสามอย่างอื่นไม่แน่ครับอย่างอื่นไม่แน่
สี่เอ็ดครับสี่เอ็ด รองเท้านะ
ผมหกหกเอ้ยผมห้าหกครับ กลับบ้านก็ได้พี่
ร้อยยี่สิบบาทกินยังไงให้อิ่มสี่คน
อ้าว
ไม่
challenge เหรอ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าคือพอเสร็จแล้วเอาเงินมาใช้หนี้กูด้วยพวกเนี้ย กูให้ยืมใช้ถ่ายเฉย
อ่าก็เราจะมี
ร้อยยี่สิบกินให้มันอิ่มสี่คน
นี่ครับสี่คนนะครับสี่คนร้อยยี่สิบ
คนละกี่บาทครับ
คน
ไม่ไม่เอาร้อยยี่สิบทำยังไงให้อิ่มนะฮะสี่คน
สิบสองก็
คนละสามสิบ
สามก็ได้สามสิบบาท
เอาเงี้ยร้านอาหารทุกร้านซื้ออย่างละไม้อย่างละชิ้น
อย่างละชิ้นอย่างละไม้
แล้วก็แบ่งกัน
โอเคครับ ไป
ก็
ไม่ไม่ใช่อยู่ข้างหลังหรอครับพวกของกิน
เดินไปตรงนี้ก่อนนะก็ได้นะเจ้าของโปรเจกต์ให้มาครับคนละสามสิบ สุดยอดครับ
ไอตัวเล็กนี่สนใจอะไรครับผม จะซื้อให้เด็กป หกเหรอครับ
ดูตัวเล็กสนใจซื้อของให้เด็กป หกครับ
อันนี้ก็ข้างหน้าก็เป็น
ของกินของกินครับมีของกินแล้ว
ขนาดเสื้อยังมีแขนแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ควงแขนไปกับเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อไม่มีแขนนะมึงดูดิ
ในเมื่อเราเริ่มต้นจากเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ทีนี้เราก็จะหากินกับน้องๆนะครับโดยที่ใครไปถึงจุดหมายช้ากว่ากันก็จะได้เพิ่มเงินอีกห้าสิบบาททั้งหมดเราก็ยังมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ โดยเราจะใช้พยัญชนะภาษาไทยตัวแรกของแต่ละคนนะครับจากชื่อจริง นับหนึ่ง สอง สามให้แต่ละคนไปอยู่ประจำที่เลยครับหาเลยครับ
ฮัลโหลครับแม่
พยัญชนะชื่อไทยครับ
ฮัลโหลครับ
ตัวแล้ว
พอพันอยู่ไหนวะ
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
นี่ สวัสดีครับ
ไม่
ไอ้ที่ช้าสุดไอ้ที่ช้าสุดครับ มีคนช้าครับ
อยู่ก็หันมาหากันอะไร
ต้องรอดูครับ รอดูพอดีเลย
ไปช้าสุด
นี่ครับ
แพทริกครับเห็นเมื่อกี้แพทริกช้าสุดครับ
ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลครับ
บอกแม่โอนเงินก็พร้อมเพย์ไปต้งเลยนะครับ
ว่าตอนนี้ก็
แม่แม่แม่โทรแม่
ตอนนี้ก็ได้ตังค์แล้วนะห้าสิบบาทป่ะรู้สึกว่าชีวิตปลอดภัย
ไอติมหลอดกันครับ
ก็เราจะซื้ออย่างละไม้อย่างที่ว่านะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่ามีหลายรสชาติหลายอารมณ์ครับ
อากาศร้อนๆก็ต้องเฉาก๊วยชากลางลาวนะครับ
แถวกลางครับแถวกลาง
ก็มีหมาล่าครับใช่ไหมใช่ไหม
เอาป่ะมาแล้วป่ะ
นี่ครับ
เพื่อนๆครับ
จุดหมายอยู่นี่
น้ำปั่นยังมีเกล็ดแล้วเมื่อไหร่เธอจะเสร็จกับเราสักที
จิ้มจิ้มจิ้ม อ่ามา
เนี่ยก็จะเป็น
เอาสีอะไรครับ
เอาสีอะไรกันบ้างครับ
ผมผมเอา โคลาครับ
เอาสีทองครับ
เอาโคลาเหมือนกันครับ
โคราชเนี่ยครับ
ทองที่ไหนครับ
โอ้
สีทอง
ครับ เนี่ยครับได้แล้ว
แท่งแท่งไม้ละกี่บาท
ไม้ละเท่าไหร่อะครับ
แท่งละห้าบาทครับ เอาอะไรอีกครับ
เอาเป็นโคลาเหมือนกันครับ
โคลานะคะ
ชูชูให้กล้องหน่อย
เอาแต่ไม้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ว่าไงอ่ะ
บนครับบน
เอาครับแถมฟรี
โคราชครับผม
มันก็อร่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
แล้วมันกินยังไงถึงจะอิ่มอ่ะ
เอาโคลาแล้ว
ไม่รู้เหลือตอนนี้ก็จะเหลืองบอยู่คนละยี่สิบห้า
ผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้รับผลตอบรับในทางที่ดีค่ะ ตอนนี้นะคะมีการขยายถนนมีพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มีร้านค้าเนี่ย คือเท่าที่เราสอบถามผู้ประกอบการร้านค้านี้ ขายในยอดขายที่เพิ่มขึ้นค่ะ ยอดขายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีผู้มาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ก็จะไปซื้อปลาหมึกกินนะครับ วันนี้คิดว่าจะทำคิดว่าแบบว่าจะทำแบบว่าใครกินปลาหมึกหมดช้าก็ออกเงินเพิ่มอะครับ เพิ่มเงินเข้าอีกกองกลางครับผม
กลับทันไหมครับเนี่ย
เอาสลัดกินด้วยไหมลูก เอาสลัด
ครับ
เนี่ยสลัด
เหลือสิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้เหลือสิบห้าบาทนะครับ
คือ
คนละไม้
ผมต้องส่งเงินเข้ากองทุนนี่ใช่ไหมครับ
เพราะว่า ใช้งบนี่ไง
ก็ใครกินหมดช้าก็โดนลงโทษนะครับ ก็จะไปต่อหมาล่าครับใคร ต้องต้องต้องเอาแบบเผ็ดๆครับต้องสั่งเอาเผ็ดๆจะได้ลิ้มรสชาติ
มีเรื่องเล่าไหม
น้องคนนี้
เรา ไอ้ไม่ได้เดี๋ยวเราเองงานคืองานครับคือปกติแล้วคนเราก็จะมีความรักใช่ไหมครับแล้วความรักของเราเนี่ย คือมันอยู่กึ่งกลางกับคำว่างานนะครับคือคำว่างานเนี่ย คือเราได้ทำงานนะครับแล้วเราแบบได้คู่กับ ได้แสดงกับใครบางคนแล้วเขาแบบแล้วเรามีความรู้สึกอะครับเราก็ เราก็คิดว่ามันเป็นงานนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ ก็ก็แบบ ก็ความรู้สึกเราก็จะมีนะครับแต่ว่ามันเป็นงานครับคือความรักเรามีคนเดียวก็ได้ครับก็แบบคนอื่นอาจจะตอนเล่นก็ได้ก็แบบอาจมีแซวมีอะไรนิดหน่อย
เอาเพลงเอาเพลงประกอบนะครับแต่ถ้าจ้าฟังอยู่
โอเคครับเพื่อนๆ ตรงนี้ครับเขาจะมีลานไว้ให้เรานั่งกินนะครับ นั่งชิลได้ครับ
เดี๋ยวมึงเอาเงินไปตั้งร้อยยี่สิบบาทมึงซื้อปลาหมึกคนละไม้นะ
ใช่ครับ
แล้วมึงก็แดกไม่ทันเพื่อนเราก็เริ่มแดกแล้วนะเนี่ยเขาได้บอกว่าการขี้โม้เป็นที่หนึ่งเนี่ยคือไอ้บีม
อ้าวหมดก่อน <laughs> อ่ะยังเคี้ยวอยู่นะยังเคี้ยวอยู่นะ
อ่าต้องเช็คในปากด้วยอมไว้ไม่ได้นะครับ
อ้าวเรียบร้อยนะครับ
หมดแล้วนะครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
อ้าปาก อ้าปากอ้าปาก
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
โอ้เผ็ด
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เหลือใครเหลือใครตอนนี้
เหลือสอง
นั่นครับนั่นครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมดแล้วนะ
อ่าเหลือน้อง
อุ้ยเหี้ยแสบ
ไม่ยอมไม่ยอม
เอ้าน้องภูมิช้า
ก็ น้ำก็ต้องออกกลางนะครับห้าสิบบาท
ห้าสิบ หารสี่
หมดยังไงก็เสียเงินแล้วครับกินให้คุ้มครับ จะว่าไป
ก็คงไม่พ้น
มีน้ำไหมครับ
ก็คงเงินที่เพิ่มไปเมื่อกี้ก็เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเก้าสิบ
ตอนนี้ภูมิคงต้อง
เอ้ยเหลือหกสิบใช่ไหมครับ เงินเพิ่มไปเมื่อกี้ก็เหลืออยู่ร้อยสิบนะครับ
สงสัยน้องภูมิคงต้องเลี้ยงน้ำเพื่อนๆแล้วครับ
นะครับแล้วก็นอนอนอ คือไอ้พวกด้านหน้ามันแข่งกันกินนะครับไอ้เหี้ยเนี่ย ไหนนะ ไอ้ด้านหลังไอ้พอกับไอ้ไอ้พอกับไอ้ไอ้
อย่าหลบกล้องครับ อย่าหลบกล้อง อย่าหลบกล้องครับ
แม่งกินไม่หยุดเลยเมื่อกี้ไม่สนไม่สนใจว่าเขาทำมาเหี้ยอะไรเลยเมื่อกี้ด้านหน้า
ใครเอาน้ำมะพร้าวบ้าง
ครับ ไม่ปั่นนะครับ
ไม่ปั่นใครน้ำมะพร้าว
มีทั้งสดและปั่นนะครับมีทั้ง
จะมาเล่าประวัติน้องภูมินะครับ ก็คือน้องภูมิจะเป็นคนที่แบบเอาเรื่องงานนะครับ ไปบอกกับแฟนว่าทุกอย่างที่เห็นคืองานนะครับอ้าวเหี้ยมาตอนไหนวะ
เอาแล้วแล้วแล้วพี่นันล่ะครับ
พี่พี่นันคือเอาเลยครับพี่นันคือแบบ
ไม่เคยเอามาอ้าง
พี่นันก็ไม่อ้างครับ ก็เอาเลยจัดเลยจวดเลยครับ
เอาแล้วขายกันแล้ว
มีทั้งสดและ
อย่าอย่าให้ลามมาถึงผมนะครับ
เฮ้ยมันมีคนร้องไห้เพราะเด็กน้อยปหกอะครับ
ไปลอดเฉย
เออมันมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ มันเป็นการแสดงครับผม
มีทั้งสดและปั่นนะครับ
วันนั้นที่ผมร้องไห้นะครับเพราะอกหักครับ
มีทั้งสดและ
เด็กเด็กป หก มีแฟนใหม่ครับ มีแฟนตอนที่ผมยังไม่เลิกนะครับ มาบอกเลิกตอนที่เขาคบกันเสร็จนะครับ
พี่นันครับพี่นันครับ
คอนโดนะสามารถเช่าได้นะครับเห็นไหมเหมือนเดิมงูสามชั้น
นี่กูถือกล้องก็หนักพอแล้วมึงยังกูยังมาหนักกับมึงอีกเหรอเนี่ย
มี challenge ไหมครับที่ว่าใครกินน้ำหมดก่อนคนสุดท้ายตัว
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
มันจะหมดตัวแล้วครับ
ไม่คือตัวเองกินจะหมดแล้วไง
อันนี้เขาไปยังเอิญใครคะ
แกกินมาแล้ว
เผ็ดพอดีเผ็ดมากเผ็ดน้อยครับลูก
เอาแบบเอาเผ็ดมากครับเผ็ดมากเลยครับ
อะไร อันนี้ครบแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ถามผมเลยเหรอครับ
เอาดิเอาดิเอา
สี่สิบบาทนะลูกนะ
สองไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่อินเสิร์ตร้านให้เขาเจ้าอยู่
อันนี้
เพื่อนๆครับ
โปรโมทร้านให้
ห้าสิบบาทนะ
เพื่อนๆครับ
หนึ่งไม้ด้วยครับผม
ร้านนี้เขาขายรถด้วย
แถมอีกหนึ่งไม้ด้วยค่ะ
ใส่ทรงเครื่อง
มาสุดรอแถมให้ก็ได้
แบ่งคนเผ็ดน้อยสักอันก็ได้นะครับ
ขออนุญาตเก็บเงินเลยนะคะ
ขอมึงนึงครับ มันลามกครับ มันลามก
ทำไมครับ
ตับ
ฮะ
เชิญเลยค่ะ ดูก่อนได้นะคะ
มันหมั่นไส้ผมครับ
อีกแล้ว
เนี่ยมันมันมันแค้นผมหรือเปล่าไม่รู้
กลับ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 ไปแล้ว
วันนี้ก็ก็คงจะจบได้แค่นี้ครับ
พูดดังๆ สรุปก็คือวันนี้มาเดินคนเดินก็ ได้สิ่งแรกก็คือ ไอติมหลอด อันที่สองก็จะเป็นปลาหมึกปลาหมึกผลไม้ ก็มีคนแพ้นะครับ ก็น้องภูมิ ก็มากินปลาหมึกเสร็จก็พากันซื้อน้ำมะพร้าวต่อ มีคนกินน้ำมะพร้าวอยู่สามคนมีผมอยู่คนเดียว แล้วทีนี้ตบท้ายด้วยหมาล่า
รอบหน้าไปไหน
รอบหน้า
รอบหน้าก็
ไปไหนก็
ติดตามด้วยนะ ติดตามดูด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ไปไหนก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณดูเราก็จะไม่ได้ทำคลิปนะครับ นี่ ตอนนี้พวกผมก็ขอกราบลาเรียนเชิญ
ไป